ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จเร็วขึ้นแบบคนญี่ปุ่น หยุดทำ 12 สิ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ คนญี่ปุ่นเขาไม่ใช่ชนชาติที่พูดเยอะ แต่ทุกก้าวของพวกเขาเต็มไปด้วยความหมาย ทุกคำพูด ทุกการกระทำมีรากฐานมาจากวินัยและก็ความคิดที่ฝังลึกมานานนับพันปี นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความขยันหรือว่าการทำงานหนัก แต่มันคือศิลปะของการควบคุมตัวเอง ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จเร็วขึ้นแบบคนญี่ปุ่น หยุดทำ 12 สิ่งนี้ซะนะคะ เพราะถ้าเกิดว่ายังทำอยู่ ไม่ว่าคุณจะวิ่งเร็วแค่ไหน สุดท้ายก็วิ่งวนอยู่ที่เดิม ข้อที่ 1 หยุดคิดว่าความเร็วคือคำตอบของทุกอย่าง ทุกวันนี้คนจำนวนมากหลงไหลในคำว่าเร็ว อย่างเช่น รวยเร็ว เก่งเร็ว สำเร็จเร็ว แต่คุณรู้ไหมคะว่าคนญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อยกลับเชื่อในสิ่งที่ตรงกันข้าม พวกเขาให้คุณค่ากับการใส่ใจรายละเอียด แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม พวกเขาไม่ได้อยากไปถึงเส้นชัยก่อนใคร แต่พวกเขาอยากไปถึงพร้อมกับผลงานที่ตัวเองภูมิใจทั้งชีวิต คุณอาจจะรีบทำ รีบเริ่ม รีบจบ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดูดีในสายตาของคนรอบข้าง แต่ถามจริงๆนะคะว่าคุณรู้สึกดีกับมันจริงๆหรือเปล่า มันคือสิ่งที่คุณใส่ใจจริงๆ หรือว่าแค่รีบให้มันพอเสร็จไปวันๆ ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่แค่เรื่องของการไปถึงก่อน แต่มันคือเรื่องของความละเอียด ความใส่ใจ และก็การไม่ยอมลดมาตรฐานของตัวเองลงเพียงเพราะว่าอยากรีบ ความเร็วอาจจะพาคุณชนะในเกมเล็กๆ แต่มันจะพาคุณแพ้ในเกมชีวิต ถ้าคุณยังทำทุกอย่างแบบลวกๆ ไม่ได้มีหัวใจ ไม่ได้มีความตั้งใจที่แท้จริง อย่าปล่อยให้ความเร่งรีบมากลืนกินคุณภาพ อย่าหลงกับคำว่าเร็ว แล้วลืมว่าผลงานที่ดีต้องการเวลา ความสำเร็จไม่เคยมอบให้คนที่ไวที่สุด แต่มอบให้กับคนที่แม่นยำที่สุด ต่อมาข้อที่ 2 หยุดพูดว่าเดี๋ยวก่อน มีคนมากมายที่ชีวิตยังอยู่ที่เดิม ไม่ใช่เพราะว่าขาดโอกาส แต่เป็นเพราะว่าเขาติดกับดักกับคำว่าเดี๋ยวก่อน คุณเคยสังเกตไหมคะว่าทุกครั้งที่มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิต เสียงหนึ่งในใจของคุณก็จะบอกว่าให้รอก่อน รอให้พร้อมก่อน รอให้เก่งก่อน รอให้มั่นใจก่อน สุดท้ายโอกาสนั้นก็ลอยผ่านไปอย่างเงียบๆ เหมือนกับสายลมที่คุณไขว่คว้าไม่ทัน คนญี่ปุ่นมีปรัชญาที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังนะคะ พวกเขาเชื่อในคำว่าอิมะที่แปลว่า ตอนนี้ เพราะพวกเขารู้ว่าเวลาคือสิ่งเดียวที่ไม่มีวันหวนกลับมาได้ ทุกวินาทีที่คุณผัดวันประกันพรุ่ง เท่ากับคุณกำลังทิ้งโอกาสทองที่อาจจะไม่มีทางหวนกลับมาได้อีก ความสำเร็จไม่เคยรอให้คุณพร้อม มันไม่เคยมาเคาะประตูในวันที่คุณมั่นใจ แต่มันเดินผ่านหน้าคุณในวันที่คุณยังลังเล ยังกลัว ยังไม่แน่ใจ ใครที่ยอมแพ้ต่อเสียงในหัวที่บอกให้รอ คือคนที่ต้องทนเห็นคนอื่นคว้าโอกาสไปต่อหน้าต่อตา ในขณะที่ตัวเองยังนั่งจมอยู่กับความกลัวและก็ข้ออ้างต่างๆ ฉะนั้นหยุดพูดว่าเดี๋ยวก่อน หยุดรอวันที่ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะวันนั้นจะไม่มีวันมาถึงนะคะ ความกล้าที่จะลุกขึ้นทำเดี๋ยวนี้คือของขวัญที่ล้ำค่าที่คนสำเร็จทุกคนเลือกใช้ค่ะ จงอย่าปล่อยให้เวลาและก็โอกาสสูญเปล่าไปกับความลังเลใจ จงลงมือเดี๋ยวนี้เลยค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าตอนนี้แหละคือวินาทีเปลี่ยนชีวิตของคุณได้จริง ข้อที่ 3 หยุดแคร์สายตาของคนอื่นมากกว่าความฝันของตัวเอง หลายคนพลาดความฝันไม่ใช่เพราะว่าไม่มีความสามารถ แต่เป็นเพราะว่าเอาความฝันไปแขวนไว้กับสายตาของคนอื่น คุณเดินช้าลงในทุกครั้งที่ไม่มีคนเห็นด้วย คุณหันหลังกลับทันทีที่มีเสียงหัวเราะเยาะหรือว่าคำพูดดูถูก ทั้งที่ในใจของคุณรู้ดีว่า คุณอยากทำอะไร รู้ว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร แต่น่าเศร้าที่คุณปล่อยให้เสียงภายนอกดังกว่าเสียงในหัวใจของตัวเอง ในวัฒนธรรมญี่ปุ่นมีคำว่าชินกิไต ซึ่งเป็นแนวคิดที่สอนให้คนมีสมดุลในระหว่างจิตใจ จริยธรรมและก็ร่างกายนะคะ มันคือการฝึกใจให้มั่น ฝึกจิตให้แน่วแน่ และก็เดินในเส้นทางของตัวเองอย่างสง่างาม แม้ว่าจะไม่มีใครเข้าใจ แม้ว่าจะต้องเดินคนเดียว แต่พวกเขาก็ไม่เคยหยุดเดินเพียงเพราะว่าคำพูดของคนที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในความฝัน คุณจะต้องเข้าใจว่าคนที่วิจารณ์คุณ เขาไม่ได้มีสิทธิ์มาตัดสินปลายทางของคุณ เสียงนินทาไม่ได้มีพลังทำลายคุณได้ แต่ความลังเลของคุณต่างหากนะคะ ที่เป็นตัวทำลายความฝันของคุณอย่างเงียบๆ อย่าปล่อยให้ชีวิตของคุณเป็นเหมือนละครที่เขียนบทโดยความกลัว อย่าตัดสินความสามารถของตัวเองจากสายตาของคนที่ไม่เคยพยายามเท่าคุณ ความฝันของคุณไม่ได้ต้องการคำอนุมัติจากใคร มันต้องการแค่ความเชื่อมั่นจากคุณเท่านั้น หยุดฟังเสียงที่ทำให้คุณอ่อนแอ แล้วก็หันกลับมาเชื่อมั่นในหัวใจของตัวเอง เพราะไม่มีใครรู้ว่าคุณจะไปไกลได้แค่ไหน นอกจากคุณคนเดียวเท่านั้นที่กล้าก้าวออกไป แม้ว่าทั้งโลกจะยังไม่เข้าใจก็ตาม ข้อที่ 4 หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้คนจำนวนมากหมดไฟ ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่เก่ง แต่เพราะว่าเขาเอาความสำเร็จของคนอื่นมาเป็นไม้บรรทัดวัดค่าของตัวเอง คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าต่อให้พยายามแค่ไหนก็ยังรู้สึกด้อยกว่า ทั้งที่คุณก็เหนื่อย คุณก็เต็มที่ แต่พอเห็นคนอื่นไปได้ไกลกว่า ใจของคุณกลับห่อเหี่ยว นี่แหละค่ะคือพิษของการเปรียบเทียบ ในวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะคะ พวกเขาไม่ได้ใช้เวลาไปมองว่าคนอื่นวิ่งเร็วแค่ไหน พวกเขาเชื่อในหลักของไคเซน ก็คือการพัฒนาตัวเองทีละนิดแบบไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องดัง ไม่ต้องเด่น แค่ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน และเพราะแบบนั้นค่ะ เขาจึงไม่หมดแรงกลางทาง เขาไม่กังวลว่าใครจะเดินเร็วกว่า เขาแค่โฟกัสว่าวันนี้ฉันทำได้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานหรือยัง คุณเองก็เช่นกันค่ะ อย่าปล่อยให้ความสำเร็จของคนอื่น กลายเป็นเหตุผลที่คุณดูถูกตัวเอง ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง เวลาไม่เท่ากัน พื้นฐานไม่เท่ากัน แล้วคุณจะเอาเวลาทั้งชีวิตของตัวเองไปวัดกับเศษเสี้ยวของคนอื่นทำไมกันคะ การเปรียบเทียบคือยาพิษที่ค่อยๆดูดพลังของคนเก่งที่สุดให้กลายเป็นคนธรรมดา ถ้าคุณยังมัวแต่มองคนอื่น คุณก็จะไม่มีวันได้เห็นศักยภาพของตัวเอง หยุดเสียเวลาไล่ตามเงาของคนอื่น แล้วก็หันมาสร้างเงาของตัวเองให้ใหญ่พอที่จะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งโลกนะคะ เพราะคนที่ไม่มัวเปรียบเทียบ คือคนเดียวกันกับคนที่เดินได้ไกล โดยที่ไม่ต้องเหนื่อย กับการพยายามเป็นใครนอกจากเป็นตัวเอง ข้อ 5 หยุดทำไปวันๆแบบไม่ได้มีเป้าหมาย คุณอาจจะยุ่งทั้งวัน แต่ลองหยุดถามตัวเองดูสักนิดนะคะว่าคุณกำลังเดินไปทางไหน คุณอาจจะเหนื่อยจากการประชุมหรือว่าจากการทำงาน หรือจากการทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ทันเทรนด์โซเชียล แต่ถ้าไม่ได้มีจุดหมายที่ชัดเจน ทุกอย่างที่คุณทำมันก็เป็นแค่การวิ่งอยู่กับที่ คนญี่ปุ่นเขาให้ความสำคัญกับคำว่าอิกิไกนะคะ มันไม่ได้แปลว่าแค่ความสุขหรือว่าความฝัน แต่มันคือเหตุผลที่ทำให้คุณตื่นขึ้นมาในทุกเช้า มันคือพลังที่ผลักให้คุณเดินหน้าต่อ แม้ว่าจะไม่มีใครคอยปรบมือให้ พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อให้โลกเห็น แต่ใช้ชีวิตเพื่อเติมเต็มความหมายเล็กๆที่อยู่ในใจ ในขณะที่คนจำนวนมากใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามกระแส เพื่อสร้างภาพในสิ่งที่ตัวเองไม่ใช่ แต่คนญี่ปุ่นเขาเลือกที่จะเดินบนเส้นทางที่แม้ว่าจะเงียบ แต่ชัดเจนและมั่นคง พวกเขาไม่สนว่าใครจะมองว่าเดินช้า เพราะเขารู้ดีนะคะว่าทุกก้าวที่ก้าวไป คือก้าวที่พาเขาเข้าใกล้ชีวิตในแบบที่เขาอยากมี แล้วคุณล่ะคะ ใช้ชีวิตเพื่ออะไร เพื่อเติมเต็มความฝันของคนอื่น หรือว่าเพื่อหลอกตัวเองว่ายุ่งคือประสบความสำเร็จ หยุดวิ่งไปเรื่อยๆแบบไม่มีทิศทางได้แล้วนะคะ เพราะต่อให้คุณเดินเร็วแค่ไหน ถ้าไม่มีเป้าหมายก็ไม่มีทางที่จะถึงที่ไหนเลย ชีวิตที่ไม่มีเป้าหมายคือชีวิตที่ถูกคลื่นของโลกกลืนหายไป แต่ชีวิตที่ชัดเจนคือชีวิตที่สร้างรอยเท้าไว้ให้คนอื่นเดินตาม วันนี้คุณจะเลือกเป็นแค่คนเดินผ่าน หรือเป็นคนที่มีจุดหมายจนโลกต้องจำ คำตอบมันอยู่ที่คุณเท่านั้นค่ะ ที่กล้าจะตอบตัวเองอย่างซื่อสัตย์ที่สุด ข้อที่ 6 หยุดกลัวความผิดพลาด ความผิดพลาดไม่เคยทำร้ายใครนะคะ แต่ความกลัวความผิดพลาดต่างหากที่ฆ่าความฝันมานับไม่ถ้วน คุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณพลาดอะไรไปบ้าง เพราะทุกครั้งที่ความกล้ากำลังจะพุ่งขึ้น คุณกลับปล่อยให้เสียงในหัวบอกว่า ฉันยังไม่เก่งพอ ฉันกลัวว่าจะล้มเหลว และนั่นแหละค่ะ คือวินาทีที่คุณล่ามตัวเองไว้กับอดีต ไม่ใช่เพราะว่าคุณพลาด แต่เพราะว่าคุณไม่เคยแม้แต่จะลอง คนญี่ปุ่นเขาไม่ได้เติบโตมาพร้อมกับความสำเร็จ พวกเขาเติบโตมาพร้อมกับปรัชญาที่ฝังลึกในชีวิตนะคะ คือเขาบอกว่าล้ม7ครั้ง แต่ลุก8ครั้ง ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่กลัว แต่เพราะพวกเขาเชื่อว่าความล้มเหลวเป็นแค่พื้นดิน ไม่ใช่จุดจบ มันคือบันไดที่แม้ว่าจะล้มกี่ครั้ง ก็ยังปีนต่อได้ มันคือครูที่แม้จะเจ็บแค่ไหนก็สอนให้เราแกร่งขึ้นเสมอนะคะ แล้วคุณล่ะคะ พร้อมที่จะลุกขึ้นแล้วหรือยัง หรือว่ายังปล่อยให้ความกลัวมาหลอกว่าคุณไม่มีวันทำได้ หยุดเชื่อคำโกหกที่ตัวเองพูดซ้ำๆทุกวัน หยุดใช้ความกลัวมาเป็นข้ออ้างให้ตัวเองไม่เริ่ม เพราะความล้มเหลวที่น่าเสียดายที่สุด คือความล้มเหลวที่ไม่เคยเกิดขึ้น เพียงเพราะว่าคุณไม่เคยกล้าพอที่จะลอง จงล้มอย่างมีศักดิ์ศรีนะคะ แล้วก็ลุกขึ้นด้วยหัวใจที่แข็งแรงมากกว่าเดิม เพราะคนที่กล้าล้มเท่านั้นคือคนเดียวกับคนที่กล้าบิน และโลกนี้ไม่เคยจดจำคนที่ไม่เคยล้ม แต่มันจะสรรเสริญคนที่ล้มแล้วลุกขึ้นมาได้อย่างสง่างามที่สุด ต่อมาข้อที่ 7 หยุดบ่นเรื่องโชคชะตา มีคนจำนวนมากนะคะที่ใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อบ่น บ่นว่าดวงไม่ดี บ่นว่าครอบครัวไม่รวย บ่นว่าสังคมไม่แฟร์ แต่คุณรู้ไหมคะว่าการบ่นไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลย นอกจากทำให้คุณยิ่งรู้สึกไร้พลัง และก็ค่อยๆเชื่อลึกลงไปว่า คุณไม่มีทางเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย ในวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะคะ ไม่มีใครมานั่งรอปาฏิหาริย์ พวกเขาไม่ได้อ้อนวอนโชคชะตา ไม่ได้ใช้เวลาหวังว่าชีวิตจะดีขึ้นเอง แต่พวกเขาเชื่อในสิ่งที่เรียกว่ากัมบารุ ซึ่งแปลว่าความพยายามที่ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมถอย ไม่ยอมให้คำว่าลำบากมาเป็นข้ออ้างในการหยุดเดิน พวกเขาสู้จนถึงที่สุดนะคะ ไม่ใช่เพราะว่ามั่นใจว่าจะชนะ แต่เพราะรู้ว่าไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงได้ ถ้าพวกเขาไม่เริ่มเปลี่ยนด้วยตัวเอง แล้วคุณล่ะคะยังนั่งโทษโชคชะตาอยู่หรือเปล่า ยังใช้คำว่าเขาโชคดีมาเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณไม่ต้องพยายามอยู่หรือเปล่า คุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าทุกครั้งที่คุณบ่น คุณกำลังเลือกที่จะอยู่กับที่ คุณกำลังยอมรับว่าชีวิตของคุณไม่ได้อยู่ในมือของคุณอีกต่อไป โชคดีไม่ใช่ของขวัญจากฟ้า แต่มันคือผลลัพธ์ของคนที่ลงมือทำอย่างไม่ยอมแพ้ เลิกโทษสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แล้วก็หันมาใส่พลังทั้งหมดให้กับสิ่งที่ควบคุมได้นะคะ นั่นคือความพยายาม ความมีวินัย และก็ความรับผิดชอบแบบเต็มร้อยต่อชีวิตตัวเอง เพราะตราบใดที่คุณยังบ่นเรื่องโชค คุณก็จะไม่มีวันได้เป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง และโลกใบนี้ไม่เคยยกความสำเร็จให้กับคนที่บ่นเก่ง แต่มอบให้กับคนที่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนโชคชะตา ด้วยน้ำมือของตัวเขาเองอย่างไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้นค่ะ ข้อที่ 8 หยุดทำตัววุ่นวายแต่ไร้สาระ คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังทำงานหนัก รู้สึกยุ่งทั้งวัน ไม่มีเวลา ไม่มีพลัง เหนื่อยแทบขาดใจ แต่คุณเคยถามตัวเองบ้างไหมคะ ที่คุณเหนื่อยอยู่ทุกวันนี้ มันพาคุณเข้าใกล้เป้าหมายมากแค่ไหน หรือว่าจริงๆแล้วคุณแค่กำลังใช้ชีวิตวนเวียนอยู่ในวังวนของความวุ่นวายที่ไม่มีจุดหมาย ในวัฒนธรรมญี่ปุ่น ทุกอย่างที่เขาทำล้วนมีเจตนา ไม่ได้มีการขยับใดเกิดขึ้นเพียงเพราะว่าตามกระแส พวกเขาไม่ได้วิ่งไปทุกทิศทางเพียงเพราะว่ากลัวจะพลาด แต่เขาเลือกแล้วว่าจะวิ่งไปทางไหน แล้วก็ทุ่มพลังทั้งหมดให้กับเส้นทางนั้น นี่แหละค่ะ คือหัวใจของการมีจุดยืน ในขณะที่คุณกำลังสลับหน้าจอไปมา ตอบแชทตอบไลน์ เปิดนั่นเปิดนี่ แล้วก็เรียกว่าทำงาน คนญี่ปุ่นเขานั่งนิ่ง คิดลึก ทำเพียงหนึ่งอย่าง แต่ทำให้สุด ทำให้ดี และก็ทำด้วยใจที่โฟกัส 100% พวกเขาเข้าใจดีนะคะว่าเวลาคือทรัพยากรที่หมดแล้วก็หมดเลย และความวุ่นวายที่ไร้เป้าหมายก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการถีบเรือในอ่าง คุณกำลังหลอกตัวเองหรือเปล่าคะว่าความยุ่งวุ่นวายคือความก้าวหน้า แต่ความจริงแล้วคุณกำลังใช้ชีวิตเหมือนกับจุดไฟเผาแรงตัวเองไปทีละนิด ทั้งที่ไม่ได้เข้าใกล้อะไรเลย หยุดสับสนระหว่างคำว่าวุ่นวายกับคำว่าก้าวหน้านะคะ เพราะคนที่ทำอะไรเยอะไม่ได้แปลว่าไปได้ไกล แต่คนที่ชัดเจนกับเป้าหมายและก็ทำอย่างมีเจตนาในทุกวันนั่นแหละค่ะ คือคนที่จะเดินไปได้ไกลกว่าที่ใครจะตามทัน ชีวิตไม่จำเป็นต้องวุ่นวายถึงจะมีคุณค่า แต่มันจะต้องมีทิศทางถึงจะเรียกว่ากำลังไปข้างหน้าอย่างแท้จริง ข้อที่ 9 หยุดกลัวความโดดเดี่ยว มนุษย์ทุกคนล้วนมีช่วงเวลาที่ต้องเดินคนเดียว แต่แทนที่จะใช้เวลานั้นเพื่อเข้าใจตัวเอง หลายคนกลับพยายามวิ่งหาการยอมรับจากคนอื่น คุณยอมเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับทุกวงสนทนา ยอมซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงเพียงเพื่อให้ใครบางคนพยักหน้าให้คุณ แล้วคุณก็หลงลืมไปว่าการยอมให้ตัวเองสูญหาย แค่เพื่อไม่โดดเดี่ยว มันคือการทรยศหัวใจตัวเองครั้งใหญ่ที่สุด ในวัฒนธรรมญี่ปุ่นมีคำว่าฮิโตริ แปลว่าการอยู่กับตัวเอง แต่มันไม่ใช่การอยู่คนเดียวแบบเศร้าๆ มันคือการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งนะคะ โดยที่ไม่ต้องให้ใครมายืนยันคุณค่า เพราะพวกเขารู้ว่าช่วงเวลาที่เงียบที่สุด มักจะเป็นช่วงเวลาที่เสียงหัวใจของตัวเองดังที่สุด ความเงียบไม่ได้น่ากลัว แต่มันน่าฟัง เพราะในความเงียบนะคะ คุณจะได้ยินว่าจริงๆแล้ว คุณอยากจะใช้ชีวิตแบบไหน ไม่ใช่ชีวิตที่คนอื่นชอบ ไม่ใช่ชีวิตที่ได้รับคำชม แต่มันคือชีวิตที่ทำให้คุณรู้สึกว่านี่แหละคือตัวฉัน ฉะนั้นหยุดกลัวความโดดเดี่ยว แล้วก็เริ่มฝึกอยู่กับตัวเองอย่างสงบ เพราะคนที่กล้ารับฟังตัวเอง คือคนที่กล้ารับผิดชอบชีวิตของตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งใคร คุณไม่จำเป็นต้องมีคนเห็นด้วยกับทุกอย่างที่คุณทำ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นที่ชื่นชอบของทุกคน เพราะความสำเร็จไม่เคยมอบให้กับคนที่ถูกใจใครไปหมด แต่มอบให้กับคนที่รู้ว่าเขาต้องการอะไร และก็กล้าเดินต่อแม้ว่าจะไม่ได้มีใครเดินเคียงข้างเลยก็ตาม ข้อที่ 10 หยุดทำทุกอย่างเพื่อลบคำดูถูก มีคนมากมายเลยนะคะ ที่ใช้ทั้งชีวิตเพื่อพิสูจน์ให้ใครบางคนเห็นว่าฉันก็ทำได้นะ คุณอาจจะเคยถูกสบประมาท เคยถูกหัวเราะเยาะ เคยถูกมองข้าม จนรู้สึกว่าไม่มีค่า แล้วคุณก็เริ่มผลักดันตัวเอง แต่ไม่ใช่ด้วยความฝัน ไม่ใช่ด้วยความรักในสิ่งที่ทำ คุณเริ่มด้วยความแค้น เริ่มด้วยความรู้สึกอยากจะเอาชนะ อยากจะให้คนที่เคยดูถูก หันกลับมาเสียดาย แต่คุณรู้ไหมคะ ถ้าคุณใช้ชีวิตเพียงเพื่อกลบเสียงดูถูก คุณก็จะกลายเป็นนักแสดงที่เล่นตามบทที่คนอื่นเขียนให้ ซึ่งก็เป็นบทที่ไม่มีวันจบ บทที่แม้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จมากแค่ไหน คุณก็ยังไม่รู้สึกภูมิใจในตัวเองจริงๆ เพราะคุณไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลย ในวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะคะ พวกเขาไม่ได้ใช้แรงแค้นเป็นแรงผลักดัน แต่พวกเขาใช้คำว่าชิเซนะคะ ซึ่งแปลได้ว่าความสงบนิ่ง และก็ความมั่นคงในตัวเอง พวกเขาทำทุกอย่างด้วยความศรัทธาในเส้นทางของตัวเอง ไม่ต้องส่งเสียง ไม่ต้องเรียกร้องการยอมรับ เพราะพวกเขารู้นะคะว่าความเงียบที่เปี่ยมไปด้วยพลัง มีค่ามากกว่าคำพูดนับพันที่พูดเพื่อกลบคำดูถูก คุณไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จเพื่อให้ใครกลับมาตบไหล่ แต่คุณจะต้องสำเร็จเพื่อให้ตัวเองได้เงยหน้าอย่างภาคภูมิใจ หยุดทำเพราะว่าอยากให้ใครเงียบ แล้วก็เริ่มทำเพราะว่าอยากจะได้ยินเสียงในหัวของตัวเองที่บอกว่าเราทำได้ เพราะว่าเราคู่ควร ไม่ใช่เพราะว่าจะต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เพราะความสำเร็จที่งดงามที่สุด ไม่ใช่ความสำเร็จที่โลกยอมรับ แต่มันคือความสำเร็จที่คุณจะต้องมองแล้วน้ำตาคลอ พอรู้ว่าทุกก้าวที่คุณเดินมา มันคือของจริง และคุณก็ทำมันด้วยตัวคุณเองอย่างแท้จริง ข้อที่ 11 หยุดคิดว่าตัวเองยังมีเวลาอีกเยอะ คุณอาจจะกำลังใช้ชีวิตเหมือนกับมีเวลาอย่างเหลือเฟือ คุณผลักความฝันไว้ข้างหลัง แล้วก็บอกกับตัวเองว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่ม เลื่อนเป้าหมายออกไปเรื่อยๆ เพราะเชื่อว่าชีวิตยังไม่ถึงจุดที่ต้องเร่งรีบ แต่คุณรู้ไหมคะว่าทุกวินาทีที่คุณผัดวัน คือวินาทีที่โอกาสค่อยๆหายไป มันไม่ใช่เพราะว่าโชคร้าย แต่เป็นเพราะว่าคุณเองที่เป็นคนปล่อยให้เวลาถูกเผาทิ้งไปกับคำว่าเดี๋ยวค่อยทำในวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะคะ เขาได้พูดถึงปรัชญาที่เกี่ยวข้องกับการมองเห็นความงดงามในสิ่งที่ไม่จีรัง พวกเขาเข้าใจว่าไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอดไป ไม่ใช่คนที่เรารัก ไม่ใช่แค่ช่วงเวลาดีๆ แต่มันหมายถึงเวลา โอกาส และแรงใจที่ล้วนมีวันหมดอายุ คุณอาจจะคิดว่าวันพรุ่งนี้ยังมีอยู่เสมอนะคะ แต่ความฝันไม่ใช่สิ่งที่ยืนรอคุณอยู่ตรงนั้นตลอดไป มันเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ และถ้าเกิดว่าคุณไม่ลุกขึ้นเดินตามวันนี้ มันอาจจะหายไปในวันที่คุณเพิ่งคิดจะเริ่มต้นก็ได้ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เพราะว่าเขาเก่งกว่าคุณ แต่เป็นเพราะว่าเขาเข้าใจว่าเวลาคือทรัพย์สินที่ใช้แล้ว และก็ไม่มีวันได้คืน เขาเลือกที่จะทำวันนี้แม้ว่าจะยังไม่พร้อม เขาเริ่มตอนนี้แม้ว่าจะยังกลัว เพราะเขารู้นะคะว่าถ้ารอให้สมบูรณ์แบบ เขาอาจจะไม่ได้เริ่มต้นเลยสักครั้งเดียว จงหยุดคิดว่ายังมีเวลา หยุดคิดว่าเดี๋ยวค่อยทำ เพราะว่าบางทีวันนี้อาจจะไม่มีอยู่จริง จงทำตอนที่คุณยังมีแรง มีโอกาส และก็ยังมีไฟในใจ เพราะชีวิตที่ใช้เวลาทุกวันอย่างมีความหมายต่างหากนะคะ คือชีวิตที่เข้าใกล้ความฝันมากที่สุด ในแบบที่คุณไม่ต้องรอพรุ่งนี้อีกต่อไป และสุดท้ายข้อที่ 12 นะคะ หยุดทำตัวธรรมดาเพราะว่ากลัวคนไม่ชอบ คุณเคยลดขนาดของความฝันของตัวเองเพียงเพราะว่ากลัวคนอื่นจะไม่พอใจไหมคะ เคยแกล้งทำเป็นไม่เก่งทั้งที่ในใจอยากจะแสดงศักยภาพให้เต็มที่ เคยยอมเงียบเพียงเพราะว่าไม่อยากจะถูกหมั่นไส้ ทั้งที่ในใจมีคำพูดทรงพลังอยากจะพูดให้โลกฟัง แล้วสุดท้ายคุณก็ใช้ชีวิตอยู่ในกรอบเล็กๆ ที่คนอื่นขีดไว้ให้ คุณไม่เคยได้ใช้ชีวิตของตัวเองจริงๆ เพราะว่ามัวแต่กังวลว่าถ้าเด่นเกินไปจะมีใครเกลียดหรือเปล่า ในวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะคะ พวกเขาสอนให้คนมีโคโคโระก็คือหัวใจที่มั่นคง หนักแน่น และก็ไม่ไหวเอนตามเสียงของคนรอบข้าง พวกเขาไม่ได้สร้างตัวเองเพื่อให้ถูกใจทุกคน แต่พวกเขาใช้ชีวิตเพื่อให้เป็นคนที่ตัวเองเคารพ พวกเขาไม่กลัวการโดดเด่น เพราะเขารู้นะคะว่าความกล้าในการยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบของโลก คือพลังที่แท้จริงของผู้นำ คุณไม่จำเป็นต้องลดระดับความฝันของตัวเองให้พอดีกับคำชม คุณไม่ต้องย่อความสามารถเพื่อให้ใครรู้สึกปลอดภัย คนธรรมดาไม่มีวันเปลี่ยนโลกได้ และคนที่พยายามให้ทุกคนชอบก็คือคนที่กำลังสูญเสียตัวตนของตัวเองไปทีละนิดนะคะ ฉะนั้นหยุดกลัวว่าการเปล่งแสงของคุณจะทำให้คนอื่นแสบตา เพราะโลกใบนี้ไม่ได้ต้องการความธรรมดา แต่มันต้องการคนที่กล้าเป็นตัวของตัวเอง แม้ว่าจะถูกไม่ชอบบ้าง แม้ว่าจะเดินคนเดียวบ้าง แต่ก็ยังเลือกเดินอย่างภาคภูมิใจในแสงของตัวเอง และก็อย่าลืมนะคะว่าคนที่สำเร็จไม่มีใครเป็นที่รักของทุกคน แต่พวกเขาเลือกที่จะเป็นที่รักของชีวิตตัวเองก่อนเสมอค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วคนที่กล้าเป็นตัวของตัวเอง คือคนที่คู่ควรกับความสำเร็จอย่างแท้จริง และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะนะ